ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครเบื่ออาหารนะคะก็ทำได้ แต่ว่า ถ้าทุกคนจะทำเนี่ยต้องมีผู้ปกครองด้วยนะคะ
โอเค เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
ค่ะ
ปิดน้ำค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหมักหมูใส่ผักก่อนนะคะ เพราะว่าผักมันมีประโยชน์มากสำคัญในร่างกายที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ
ใส่กันเลยใช้มือได้ไหมเนี่ย
ใช้จานอย่างนี้เลยค่ะลูก ใส่ลงไปเลย
โอเค
แล้วก็เอา
เดี๋ยวดูเทก่อนนะ
ค่ะ
เอาแครอทก่อน
ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ โอเค
ยังไม่หมด
นี่อะไรคะ ผักช
เป็นี
ต้นหอม
ผักชีค่ะ ผักชีต้นหอมค่ะ
ต่อไปค่ะ
อันนี้คือหัวหอมใหญ่
ใส่เลยมีประโยชน์
ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาคลุกกันนะคะ ทำให้มันเข้ากัน <laughs> ดูมือหนูสิคะ จะกลายเป็นผักอยู่แล้วเนี่ย
โอเค
หนูพูดอย่างนี้เพราะว่าคนค่ะเมื่อเราหมักหมูเสร็จแล้วนะคะ เราทำแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็จะเอาปูอัดมาห่อเกี๊ยวซ่าก่อนแล้วค่อยใส่หมูลงไปนะคะ เดี๋ยวหนูจะสอนวิธีการทำ วิธีการทำก็คือเอามันมาใส่ตรงมือนะคะ แล้วก็ถูน้ำแล้วก็เอามาทา มันยังไม่นุ่มเท่าไหร่ แต่ก็นุ่มอยู่นะ แม่มันเหมือนชีสที่เอาไว้ใส่เบอร์เกอร์เลยอะ มันคือชีสเอาไว้ใส่เบอร์เกอร์เหรอ พอทาเสร็จแล้ว เอาปูอัดใส่ แล้วก็หยิบหมูขึ้นมา อุ๊ยนิดหน่อยนิดหน่อย แบบนี้นะคะ ก็เอามาห่อ เราทาน้ำเพราะเพื่อให้มันห่อง่ายขึ้นนะคะทุกคน แบบนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอเค ของหนูไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ โอเค เราจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราห่อเกี๊ยวซ่าเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามันมานึ่ง ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนถึงมันจะสุกนะคะทุกคน นี่ใกล้สุกแล้ว กลิ่นหอมกำลังมาเยือนล่ะ
เดี๋ยวเราไปรอกินกันเลย
ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครเบื่ออาหารนะคะก็ทำได้ แต่ว่า ถ้าทุกคนจะทำเนี่ยต้องมีผู้ปกครองด้วยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
แล้ว ถ้าเดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้วิธีการทำมาเนี่ย ก็ดูไปบ่อยๆก็ได้ค่ะ ดูตอนทำก็ได้